Raiden เทพสายฟ้าองค์ใหม่ธาตุสายฟ้าแห่งเมืองอินาซุมะ สายเติมปั้นกันอย่างโหด สายฟรีอย่างเราล่ะ ปั้นให้โหดแบบเขาได้ไหมนะ อาวุธ เซต artifact ทีม สายฟรีอย่างเราปั้นอย่างไรดี คลิปนี้มีคำตอบครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว Genshin Impact ทุกคนนะครับ อยู่กับผมคนเดิมนะ นาย justinated ครับ วันนี้ผมพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักกับตัวละคร ห้า ดาวตัวใหม่ นั่นก็คือท่านโชกุนไรเดนนั่นเองนะครับ ซึ่งท่านโชกุนเนี่ยเป็นตัวละครสาย ดี พี เอส นะครับ แต่ไม่ใช่ ดี พี เอส ธรรมดานะครับ เป็นตัวละคร ดี พี เอส ที่มีความสามารถในการ support ตัวละครอื่นๆในทีมด้วยนะครับผม เรียกได้ว่าอเนกประสงค์มากๆเลยทีเดียวครับ โดยในคลิปนี้ผมจะแนะนำวิธีการปั้นท่านไรเดนสำหรับสายฟรีๆอย่างพวกเรานะครับผม เพื่อนๆไปลองปั้นกันดูได้นะครับ โอเคครับ อย่ามัวรอช้ากันเลยฮะ เดี๋ยวท่านโชกุนจะพิโรธเอานะครับ ตอนนี้พาพร้อมแล้วไปกันเลย โอเคครับ ก่อนที่เราจะไปทำการปั้นท่านไรเดนกัน เรามาลองเรียนรู้ตัวละครท่านไรเดนกันก่อนเนาะ ตัวท่านไรเดนเนี่ยนะครับ เป็นตัวละครเอ่อห้าดาวเนาะ จะพูดสี่ <laughs> เป็นตัวละคร ห้า ดาวนะครับธาตุสายฟ้านะครับผม โดยท่านไรเดนเนี่ยจะเติบโตเป็นในส่วนของการฟื้นฟูพลังงานนะครับ ที่เลเวล เก้าสิบ นะครับ ท่านไรเดนจะมีอัตราฟื้นฟูพลังงานอยู่ที่ตัว หนึ่งร้อยสามสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะ อันนี้ผมใส่พวก artifact พวกเอ่ออาวุธเข้ามาด้วยเนาะ มันตัวเลขมันเลยเป็นแบบนี้นะครับผม เอ่อ ซึ่งถ้าสมมติว่าท่านไรเดนเนี่ยใส่พวกอาวุธที่มีการฟื้นฟูพลังงานนะครับ อย่างเช่นพวกเอ่อเอ่อหอก Engulfing Lightning นะครับ หอก Catch หรือว่าหอก Favonius เนี่ยนะครับ ก็จะทำให้ท่านไรเดนเนี่ยมีอัตราฟื้นฟูพลังงานที่สูงมากนะครับ บางคนอาจจะปั้นได้ไปถึง สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับ เรียกได้ว่าเยอะมากๆเลยนะครับ ก็ไรเดนก็จะสามารถกด ulti ได้รัวๆเลยนะครับ ทีนี้เรื่องของเอ่อของที่ปั้นกันบ้างนะครับ ของที่ปั้นของท่านไรเดนเนี่ยจะเป็นไปตามรูปที่ขึ้นบนหน้าจอนี้เลยนะครับ เพื่อนๆสามารถกด Screen Capture แล้วก็เอาไปใช้ในการปั้นตัวท่านไรเดนได้เลยนะครับ ทีนี้มาลองดูในส่วนของ Elemental Skill หรือว่า Skill E ของท่านไรเดนกันบ้างนะครับ อ่า Skill E ของท่านไรเดนเนาะจะเป็นการจะเป็นลักษณะของการสร้างความเสียหายเป็นไฟฟ้านะครับเอ่อเป็น damage วงกว้าง หนึ่ง ครั้งนะครับ ซึ่งที่ skill level เก้าเนี่ยนะครับ ตัวคูณตรงนี้นะครับ ตัวคูณที่เป็นความเสียหาย skill ตรงนี้นะครับ ในตอนแรกเนี่ยจะขึ้นมาถึงตัว สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับ อันนี้คือที่เลเวลเก้านะครับ ก็เรียกได้ว่าแรงมากๆเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็หลังจากที่มันเอ่อ slash สร้างความเสียหาย หนึ่ง ครั้งเนี่ยและเป็นวงกว้างแล้วเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นการ summon ดวงตานะครับ ขึ้นมาอยู่กับตัวละครของท่านไรเดนเนาะ ซึ่งดวงตาเนี้ยนะครับ พอเราเปลี่ยนตัวละครไปแล้วใช่ปะสมมติเอ่อในทีมผมมีเสียงหลิงอีกตัวนึงนะครับ พอผมสลับท่านไรเดนออกแล้วก็เปลี่ยนมาเป็นเสียงหลิงเนี่ยนะครับ ตัวดวงตาของท่านไรเดนจะยังคงอยู่กับตัวละครเสียงหลิงอยู่นะครับ พูดง่ายๆว่ามันจะไม่หายไปตอนสลับตัวเนาะนะครับ แล้วดวงตานี้มีประโยชน์อะไรอีกนอกจาก damage นะครับ ไอ้ดวงตาเนี้ยจะคอย proc damage ครับ ก็คือเวลาที่ตัวตัวละครเอ่อของเราเนี่ยนะครับทำ damage กับศัตรูใช่ไหมครับ มันจะเป็นมันจะตัวดวงตาเนี่ยมันจะ slash เป็นวงกว้างหนึ่งครั้งนะครับ สร้าง damage นะครับ คิดเป็นอ่ะตอนนี้ที่เลเวลหกนะ มันจะสร้างความเสียหายเพิ่มเติมให้ ห้าสิบแปดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่าที่เลเวลเก้าเนี่ยไอหนึ่งไอตัวเลขเนี้ยตัวคูณตัวเนี้ยจะเปลี่ยนไปเป็น เจ็ดสิบ นะครับ เรียกได้ว่าได้ damage ฟรีๆจากการโจมตีเพิ่มขึ้นมาเป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จากท่านไรเดนเลยนะครับผมเออแล้วก็นอกจากนี้ดวงตาของท่านไรเดนยังมีประโยชน์อีกนะ นอกจากการทำ damage เสริมนะครับเออก็คือในส่วนของการเพิ่มความเสียหายท่าไม้ตายเพิ่มขึ้นนะครับ เป็นตัวเอ่อตัวคูณเนี่ยอยู่ที่ที่เลเวลหกเนี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับต่อพลังงานธาตุที่ใช้เนาะแต่ว่าที่เลเวลเก้านะครับจะทำเอ่อค่าความเสียหายในไม้ตายเนี่ยเพิ่มขึ้นตรงนี้จะเปลี่ยนจาก ศูนย์จุดสองเจ็ด ตรงนี้เป็น ศูนย์จุดสาม นะครับอ่าถ้าใครงงไอตัวตัวคูณตรงนี้นะครับผมขออนุญาตเอ่อยกตัวอย่างเสียงหลิงละกันนะครับลองเอ่อตัวเสียงหลิงเนี่ยนะครับมีพลังงานธาตุที่ใช้ในการกด ulti เนี่ยอยู่ที่ แปดสิบ หน่วยนะครับนั่นหมายความว่าถ้าสมมติว่าเสียงหลิงเนี่ยมีดวงตาของท่านไรเดนอยู่นะครับตอนเสียงหลิงกด ulti เนี่ยจะได้โบนัส damage อยู่ที่ ศูนย์จุดสาม คูณกับ แปดสิบ คิดเป็น ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของท่าไม้ตายนั่นเองนะครับก็คือ damage ท่าไม้ตายของเสียงหลิงเนี่ยจะแรงขึ้นมา ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ทื่อๆเลยนะครับที่เลเวลเก้าของท่านไรเดนนะครับสกิล E ของท่านไรเดนเรียกว่าดีแล้วใช่ไหมครับมาลองดูในส่วนของสกิล ulti ของท่านไรเดนกันบ้างนะครับตัวสกิลของท่านอะไรเอ่อตัวตัวสกิล ulti ของท่านไรเดนเนี่ยถือว่าเป็นไฮไลท์เลยนะครับผมเอ่อตอนที่ไรเดนกด ulti เนี่ยนะครับมันจะเป็นการสร้างความเสียหายรุนแรงเป็นวงกว้างหนึ่งฮิตนะครับซึ่งตอนเลเวลเลเวลเก้าเลเวลสิบเนี่ยจะสามารถทำ damage ได้เกือบ เจ็ดร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับฟาดทีเดียว เจ็ดร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่คือถือว่าแรงมากๆเลยนะครับผมหลังจากนั้นนะครับเอ่อดาบของท่านไรเดนเนี่ยนะครับจะเปลี่ยนไปเป็นธาตุสายฟ้าเนาะนะครับแล้วก็สามารถทำ damage ต่อเนื่องได้อีกประมาณ เจ็ด วินาที ก็คือพูดง่ายๆว่าดาบของท่านไรเดนเนี่ยจะเคลือบสายฟ้า แล้วก็เราจะสามารถทำ damage ต่อได้ในช่วงเวลา เจ็ด วินาทีนี้นะครับผม ซึ่งไอตัว damage ตรงนี้นะครับไอตัว damage ตรงนี้จะเห็นว่าเอ่อตัว damage หลังจากที่ดาบดาบท่านไรเดนเคลือบไฟฟ้าเนี่ยจะเห็นว่ามันเป็นลักษณะของคิดแยกนะครับก็มันจะมีคิดแยกออกมาเลยว่าเป็นความเสียหายขั้นที่หนึ่งขั้นที่สองขั้นที่สามขั้นที่สี่ขั้นที่ห้าแล้วก็ชาร์จโจมตีลักษณะแบบนี้นะครับก็คือมันจะไม่ถูกคิดรวมกับตัวของการโจมตีปกติเนาะนะครับการโจมตีในช่วงเวลาเจ็ดวินาทีนี้จะถือว่าเป็นความเสียหายท่าไม้ตายนะครับการอัพไอการโจมตีปกติตรงนี้เนี่ยนะครับการอัพการโจมตีปกติตรงนี้เนี่ยให้เป็นเลเวลให้มันเลเวลสูงๆขึ้นไปเนี่ยจะไม่ส่งผลต่อตอนที่ท่านไรเดนกดไม้ตายนะครับไม้ตายของท่านไรเดนจะแรงเท่าเดิมนะถ้าเราอัพตรงนี้นะครับเพราะงั้นถ้าสมมติว่าเราต้องการจะอัพให้ damage ท่าไม้ตายของท่านไรเดนแรงๆเนี่ยให้เราอัพที่สกิลท่าไม้ตายโดยตรงเลยนะครับผมนอกจากสกิลท่าไม้ตายของท่านไรเดนเนี่ยจะสามารถทำ damage กับ monster ได้แล้วใช่ไหมครับเอ่อตัวของสกิล ultimate ของท่านไรเดนเนี่ยยังมีความสามารถตรงนี้เลยครับผมฟื้นฟูพลังงานของมุโซอิชินนะครับ สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ อันนี้หมายถึงอะไร หมายถึงว่าในขณะที่เอ่อไรเดนเนี่ยนะครับทำการโจมตี monster ไปเรื่อยๆนะครับจะเป็นการฟื้นฟูพลังงานให้กับทีมด้วยนะครับจะเป็นการฟื้นฟูพลังงานให้กับทีมด้วย ก็คือเป็นพูดง่ายๆว่าเอ่อหลังจากที่ตัวของสกิลท่านไรเดนเนี่ยใช้หมดไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ ตัว Ultimate ของเอ่อตัว Ultimate Skill ของตัวละครอื่นๆเนี่ยจะมีโอกาสเต็มได้เร็วมากขึ้นนั่นเองนะครับเออก็คือจะเก็บพลังงานให้กับตัวละครอื่นๆด้วยนั่นเองนะครับผมเรียกได้ว่าถ้าสมมติเรากดเอ่อถ้าเรามีท่านไรเดนอยู่ในทีมเนี่ยนะครับก็กด อี คิว No Brain ได้เลยรัวๆนะครับผมยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้ครับจะเห็นว่าตัว damage ของสกิลเอ่อ ultimate ของท่านไรเดนเนี่ยนะครับนอกจากจะแรงแล้วเนี่ยมันยังสามารถแรงได้มากกว่านี้อีกนะครับสกิล ultimate ของท่านไรเดนเนี่ยจะแรงตามจำนวนการกด ulti ของตัวละครอื่นๆในทีมหมายความว่ายังไงมันเป็นอย่างนี้ครับผมเมื่อตัวละครอื่นๆเนี่ยกดเอ่อ ulti นะครับแหวนม่วงๆสีแหวนม่วงๆข้างหลังเนี่ยนะครับจะเรืองแสงขึ้นเรื่อยๆเนาะไอแหวนดวงนี้เป็นวงแหวนที่ใช้เก็บสิ่งที่เราเรียกกันว่า resolve ครับยิ่งไรเดนมี resolve มากแค่ไหนเนี่ยสกิล ultimate ของท่านไรเดนเนี่ยก็จะได้โบนัส damage แรงขึ้นไปมากเท่านั้นนะครับหรือก็คือยิ่งตัวละครในทีมกด ultimate เยอะพอไอเดนเอ่อพอตัวท่านไรเดนกด ulti บ้างนะครับท่านไรเดนก็จะมี ultimate ที่แรงขึ้นอย่างมหาศาลเลยทีเดียวนะครับโดยนะครับ resolve เนี้ยจะยิ่งเต็มเร็วมากขึ้นนะครับหากตัวละครที่กด ulti เนี่ยใช้พลังงานธาตุในการกด ulti สูงนะครับยกตัวอย่างเช่นตัวละครเป่ยตัวนะครับหรือว่าตัวละครอย่างเซียงหลิงนะครับไอตัวละครเหล่านี้นะครับมีพลังงานธาตุที่ใช้ในการกด ulti อยู่ที่ แปดสิบ หน่วยใช่ไหมครับซึ่งเยอะมากๆเลยนะครับถ้าใช้ตัวละครเหล่านี้ให้มันอยู่ในทีมของท่านไรเดนเนี่ยจะทำให้ Resolve Stack ของท่านไรเดนเนี่ยเต็มเร็วมากขึ้นหรือก็คือ damage ของ damage ulti ของท่านไรเดนเนี่ยจะรุนแรงมากขึ้นนั่นเองนะครับมาดูในส่วนของ Passive Skill ของท่านไรเดนกันบ้างนะครับ Passive Skill แรกครับผมเมื่อตัวละครของท่านไรเดนนะครับเอ่อได้รับพลังงานธาตุเนาะนะครับตัวท่านไรเดนก็จะมีการเก็บตัวของ Resolve เอ่อ Stack ด้วยนะครับก็คือไอ้ Passive Skill เนี้ยจะเป็นตัวส่วนช่วยในการเก็บ Resolve Skill ของท่านไรเดนนั่นเองนะครับไม่ต้องรอให้ตัวละครกด ulti เพียงอย่างเดียวนะครับ Passive Skill อันต่อมาของท่านไรเดนนะครับก็คืออันนี้เลยนะครับ Enlighten One นะครับอันนี้นะครับเอ่อทุกๆ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของค่าฟื้นฟูพลังงานที่เกิน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ขึ้นมาเนี่ยจะทำให้ท่านไรเดนเนี่ยสามารถเก็บ ulti ได้ไวขึ้นแล้วก็ได้โบนัสไฟฟ้าเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ อันนี้หมายความว่ายังไงหมายความว่าถ้าท่านไรเดนมี Energy Recharge อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อันยกตัวอย่างนะครับซึ่งอันนี้หมายถึงว่ามันเกิน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มา หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจะทำให้ท่านไรเดนเนี่ยได้โบนัสไฟฟ้าเพิ่มเติมนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบ คูณกับ ศูนย์จุดสี่ นะครับเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือโบนัสไฟฟ้าที่เพิ่มเติมขึ้นมาจะเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนั่นเองนะครับเรียกได้ว่าสกิลของท่านไรเดนก็จะแรงขึ้นไปอีกนะครับจากอัตราฟื้นฟูพลังงานนะครับ passive อีกอันนึงของท่านไรเดนนะครับก็คืออันนี้เลยนะครับ All Preserver นะครับอันนี้นะครับจะเป็นทำให้ตัวของค่าสกิลในการค่าโมล่าในการอัพหอกเนี่ยลดลงครึ่งนึงเลยนะครับทีนี้มาลองดูในส่วนของกลุ่มดาวกันบ้างนะครับจริงๆแล้วสายฟรีเนี่ยอาจจะไม่ค่อยเน้นเรื่องของกลุ่มดาวกันมากเนาะนะครับได้ c0 มาก็บุญแล้วใช่ไหมครับแต่ว่า สำหรับคนไหนที่มีเอ่อเพชรดองไว้เยอะๆใช่ไหมแล้วก็ตั้งใจจะมาลงกับท่านไรเดนเลยเนี่ยแนะนำว่าควรจะเปิดถึง C ไหนดีนะครับ ตัวผมเนี่ยแนะนำให้เปิดไปถึง ซี สอง เนาะนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเนี่ยครับดูนะครับที่ ซี สอง เนี่ยนะครับเอ่อการโจมตีการโจมตีของท่าน raiden shogun นะครับที่ตอนที่อยู่ในสกิล ultimate นะครับจะไม่สนพลังป้องกัน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของศัตรูนะครับก็คือตีแรงขึ้นมาดื้อๆเลยนะครับจากการกด ulti นะครับก็คือเจาะเกราะนั่นเองเนาะเป็นสกิลในการเจาะเกราะเมื่อท่านไรเดนกด ultimate นั่นเองนะครับ ส่วนใครที่คิดว่าเออจะเปิดกลุ่มดาวของท่านไรเดนเนี่ยถึงแค่ ซี หนึ่ง นะครับผมบอกเลยว่าไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่เนาะไอตัวเอ่อ ซี หนึ่ง ของท่านไรเดนเนี่ยจะเป็นลักษณะของการเพิ่มตัวของ Resolve Stack ให้เร็วมากขึ้นนะครับก็คือจะเก็บ Resolve Stack ได้เร็วมากขึ้นนั่นเอง แต่ว่าโดยเอ่อปกติแล้วปัญหาในการเก็บ Resolve ของท่านไรเดนเนี่ยไม่ค่อยมีสักเท่าไหร่นะครับเพราะงั้นก็ถ้าจะเปิดกลุ่มดาวหนึ่งเนี่ยไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับเพราะงั้นใครที่ต้องการจะเปิดกลุ่มดาว ผมแนะนำว่าไม่ ซี ศูนย์ ก็ ซี สอง ไปเลยนะครับใครจะเอา ซี หนึ่ง เนี่ยไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่เนาะทีนี้มาลองดูในส่วนของค่าเอ่อท่า combo มาตรฐานของท่านไรเดนกันบ้างนะครับ มาลองดูกันว่าเอ๊จะทำยังไงให้เอ่อ damage ของท่านไรเดนเนี่ยสูงที่สุดนะครับ ก็อันแรกเลยนะครับ แนะแนะนำให้กด พอเราเริ่ม rotation เนี่ยนะครับ แนะนำให้กดสกิล E ก่อนหนึ่งรอบนะครับอ่านะครับเป็นการ summon ตัวดวงตาแล้วก็สร้าง damage เอ่อเป็นวงกว้างหนึ่งรอบนะครับ จากนั้นเราก็สลับไปเล่นตัวอื่นครับ ไปเล่นตัวอื่นแล้วก็เอ่อวนสกิลไปเรื่อยๆนะครับ อย่างเช่นตอนนี้ผมเล่นเป็นโยอิมิยะฟิชแล้วก็เบนเน็ตใช่ไหมก็คือให้เอ่อทั้ง สาม ตัวนี้ทำ damage กับศัตรูไปเรื่อยๆก่อนนะครับ แล้วก็พอมี ulti ก็พยายามกดๆนะ เพื่อทำการเติม Resolve Stack ให้กับท่านไรเดนนะครับ หลังจากที่ตัวละครอื่นๆทำการกด ulti เรียบร้อยแล้วนะครับ หรือว่าวนวน rotation เรียบร้อยไปแล้วใช่ไหมครับ เราถึงค่อยสลับตัวท่านไรเดนกลับมาใหม่นะครับผม จากนั้นให้ทำการกด ulti หนึ่งรอบนะครับ แล้วก็วนสกิลตามนี้ครับ เอ็น ห้า E เอ็น สี่ แล้วก็ C นะครับ อันนี้หมายถึงอะไรนะครับ N N เนี่ยหมายถึง normal attack ครับ ก็คือการโจมตีปกตินะครับ เอ็น ห้า ก็หมายถึงว่าให้โจมตีไป ห้า ครั้งนั่นเอง ก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเคนะครับ อันนี้คือ เอ็น ห้า นะครับ ส่วน เอ็น สี่ คืออะไร ก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ C คือชาร์จนะครับ C คือชาร์จโจมตี ก็ชาร์จโจมตีไปหนึ่งทีนะครับ อันนี้คือ combo เนาะ ก็คือ เอ็น ห้า E เอ็น สี่ แล้วก็ชาร์จตีหนึ่งรอบนะครับ อ่า อันนี้คือสูตรการโจมตีที่ได้ damage สูงสุดของท่านไรเดนนะครับ อ่า อีก อีกรอบนะครับ กด Q นะครับ เอ็น ห้า E เอ็น สี่ แล้วก็ชาร์จโจมตีนะครับ อ่า มาลองดูกันว่าพอมันเป็น combo จริงๆแล้วมันเป็นยังไงเนาะ อ่า อันนี้ก็จะครบเอ่อหนึ่งรอบพอดีนะครับ อันนี้ก็จะครบหนึ่งรอบพอดี ก็จะเป็นการ maximize damage ให้ได้มากที่สุดนะครับ จริงๆแล้วการโจมตีของท่านไรเดนเนี่ยมีเอ่อในรูปแบบอื่นด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการโจมตี เอ็น ห้า ไปเลยนะครับ ตีไปเลย เอ็น ห้า หรือว่าเป็นการโจมตี เอ็น หนึ่ง เฉยๆ แล้วก็กดชาร์จโจมตีนะครับ อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะครับ ก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับ แต่ว่าส่วนตัวผมชอบอย่างที่ผมแนะนำไปนะ เป็น เอ็น ห้า E แล้วก็ เอ็น สี่ ซี นะครับ อันนี้จะโอเคที่สุดเนาะ มันจะครบ เจ็ด วิพอดีนะครับ แล้วก็ได้ damage ที่ค่อนข้างสวยงามเลยทีเดียวนะครับ ในส่วนต่อมามาดูในส่วนของอาวุธของท่านไรเดนกันบ้างนะครับ อาวุธที่ดีสำหรับท่านไรเดนนะครับ ก็คงเป็น Engulfing Lightning หอกประจำตัวของท่านไรเดนนั่นแหละครับ เนื่องจากว่าตัวหอกเนี่ยให้ค่าพลังโจมตีที่สูงมากเลยนะครับ แล้วก็ตัว Sub Stat เองก็เป็นตัวของ Energy Recharge นะครับ ซึ่งไอตัว Energy Recharge เนี่ยจะส่งผลในแง่ทั้งผลของ Set Artifact ที่ท่านไรเดนใส่นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะพูดถึงใน part ต่อไปเนาะ แล้วก็ผลของหอกเนี่ยความสามารถของหอกนะครับ นอกจากเอ่อนอกจากจะเพิ่มในเรื่องของพลังโจมตีแล้วก็ Energy Recharge แล้วนะครับ ตัวของหอกเองจะเปลี่ยนค่า Energy Recharge ให้กลายเป็นเปอร์เซ็นต์โจมตีนะครับ ซึ่งก็คือพูดง่ายๆว่าถ้ามี Energy Recharge สูงๆ เปอร์เซ็นต์โจมตีของท่านไรเดนก็จะสูงด้วยนะครับ ตามหอกนั่นเองนะครับ แต่ตัวหอกสีดาวนะครับ สายฟรีมันก็ดีไม่แพ้กันนะครับ หอกสีดาวที่ดูดีที่สุดนะครับ ก็คงเป็นหอก บี พี เนาะ เป็นหอกเอ่อตัวของ Battle Pass นะครับ ถามว่าทำไมนะครับ เนื่องจากว่าตัว เอ่อ stat ของตัวหอก Battle Pass เนี่ยดีมากนะครับ ถึงแม้ว่า Main Stat จะให้พลังงานโจมให้ค่าพลังโจมตีที่ค่อนข้างต่ำนะครับ แต่ Sub Stat เนี่ยเป็นเรื่องของอัตรา cri เนาะ ซึ่งที่เลเวล เก้าสิบ ของหอกเนี่ยนะครับ ให้อัตรา cri ถึง สามสิบหกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ก็คือ คือมันสูงมากๆครับ ก็คือทำทำให้เอ่อเราสามารถทำ Artifact เนี่ย สวยๆ ให้ท่านไรเดนเนี่ยได้ไม่ยากนะครับ แล้วก็หอกเนี่ยนะครับยังมันยังมีความสามารถเพิ่มเติม ในแง่ที่ว่ามันเพิ่มเปอร์เซ็นต์โจมตีตามจำนวน monster ที่อยู่ในสนามนะครับ ก็จะทำให้เอ่อยิ่งมอนเยอะท่านโชกุนก็จะยิ่งเก่งไปด้วยนะครับ เพราะงั้นโดยรวมแล้วแบบหอก Battle Pass เนี่ยนะครับจะได้ damage ที่ค่อนข้างเยอะนะครับ เมื่อเทียบกับหอกสีดาวตัวอื่นเนาะ แต่หอก บี พี เนี่ยมันไม่ใช่หอกสายฟรีใช่ไหมครับ เพราะงั้นเนี่ยเราก็คงจะข้ามมันไปก่อนนะครับผม ก็เออวันนี้เราจะมาพูดถึงท่านไรเดนสายฟรีกันใช่ไหมฮะ หอกสีดาวที่ดีที่สุดสำหรับท่านไรเดนนะครับ ก็คงหนีไม่พ้นอาวุธอันนี้ครับผม นี่เลยนะครับ ตัวของหอก the catch เนาะอ้าวถามว่ามันมีดียังไงนะครับ เอ่อ มันมีดีตรงที่ว่ามันเป็นของที่หาได้ง่ายมากเลยนะครับ เป็นของสายฟรีนะครับ ซึ่งอัปเดตมาให้ตอน patch สองจุดหนึ่ง เนาะ ซึ่งจะได้หอกนี้จากเอ่อตัวของกิจกรรมตกปลานะครับ แล้วก็นอกจากจะทำหอกได้ง่ายแล้วเนี่ยนะครับ ถ้าขยันหน่อยนะครับ ขยันตกปลาสักนิดนึงเนี่ยนะครับ ก็จะสามารถทำหอกขัดห้าได้เลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ความสามารถของหอกเนี่ยนะครับ เอ่อ ไม่ขี้เหร่เลยเนาะ เรามาลองดูกันนะครับ เอ่อ ตัวหอกเนี่ยนะครับ ให้ค่าพลังโจมตีพื้นฐานเนี่ยอยู่ที่ ห้าร้อยสิบ นะครับผม แล้วก็ให้อัตราฟื้นฟูพลังงานอยู่ที่ สี่สิบห้าจุดเก้า นะครับ ซึ่งก็เรียกได้ว่าสูงมากๆเลยนะครับผม ทีนี้ skill ของหอกเนี่ยไฮไลท์เลยนะครับ เอ่อท่าไม้ตายจะสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นนะครับ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็อัตรา cri ของท่าไม้ตายจะเพิ่มขึ้น เก้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้ที่ขัดเกลาสามนะครับ ถ้าขัดเกลาห้าเนี่ย damage ความเสียหายของท่าไม้ตายเนี่ยตัวเลขตัวนี้จะเปลี่ยนไปเป็น สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ตัวของอัตรา cri เนี่ยจะอยู่ที่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ เนาะ เออก็คือเรียกได้ว่าเออได้ได้เรื่องของ damage ท่าไม้ตายแล้วก็อัตรา cri ของท่าไม้ตายเนี่ยเพิ่มขึ้นแบบดื้อๆเลยนะครับ เรียกได้ว่าดีมากๆเลยนะครับผม แล้วก็อย่างที่บอกไปว่าเออ substat ของที่เป็นอัตราฟื้นฟูเนี่ยดีกว่าท่านไรเดนมากๆเลยใช่ไหมครับที่เราคุยกันไปเมื่อกี้เรียกได้ว่าหอก The Catch เนี่ยครบเครื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นการดับ buff damage ท่าไม้ตายแล้วก็มีอัตราฟื้นฟูพลังงานให้ด้วยนะครับท่านไรเดนใช้หมดเลยนะครับสำหรับใครที่อยากได้หอก The Catch เนาะแต่ว่าไม่รู้ไปตกปลาที่ไหนดีนะครับผมเคยทำคลิปแนะนำสถานที่ตกปลาสำหรับหอก The Catch ไว้อยู่นะอย่าลืมไปดูกันละกันนะครับหอกต่อไปที่ผมแนะนำนะครับก็คือหอก Black Cleave ครับหอกนี้ก็น่าสนใจนะเพราะว่า substat เป็นตัวส่วนของ crit damage นะครับแล้วก็มี Passive Skill ในการเพิ่มพลังโจมตีตามมอนที่ฆ่าได้นะครับถ้ามีมอนเยอะๆมาให้ไรเดนฆ่าเนี่ยก็หอกนี้ก็จะยิ่งแรงเวลาตี monster ตัวหลังๆนะครับแต่อย่างไรก็ดีถ้าเราไม่ได้เก็บ stack นะครับ damage ก็จะจะค่อนข้างน้อยเนาะเมื่อเทียบกับหอก The Catch นะครับแล้วก็หอก Battle Pass นะครับหอกสีดาวอื่นๆมีดีไหมอ่ามีมีที่แนะนำก็อีกอันหนึ่งก็อาจจะเป็นอันนี้แล้วกันนะครับเป็นตัวของหอกเฟโรเนียสเนาะแต่ว่าหอกนี้อาจจะไม่ค่อยดีกับท่านไรเดนมากนะครับเมื่อเทียบ damage กับเอ่อตัวของหอกที่เราพูดถึงไปทั้งหมดเมื่อกี้นะครับไอตัวหอกเป็นพาสหอกแคชหอกแบ็คคีฟนะครับ damage ของเฟโรเนียสเนี่ยจะค่อนข้างน้อยที่สุดนะครับแต่ว่าที่มันพอใช้ได้เนี่ยก็เพราะว่าเรื่องเอ่อ substat ของมันนี่แหละนะครับก็คือมันให้อัตราฟื้นฟูพลังงานเป็น substat รองนะครับก็เลยทำให้หอกนี้ยังพอจะใช้ได้อยู่สำหรับท่านไรเดนแต่ว่าเมื่อเทียบกับหอกที่เราพูดไปเมื่อกี้นี้เนี่ยหอกนี้จะค่อนข้างทำ damage ได้ต่ำที่สุดนะครับสำหรับใครที่ไม่มีตังค์นะครับแล้วก็ขี้เกียจตกปลาด้วยนะครับคงต้องเลือกใช้เป็นหอกสามดาวนะครับเอ่อหอกสามดาวที่ผมพอจะแนะนำได้ก็จะเป็นตัวของ White Tassel เนาะเนื่องจากว่าเอ่อส่วนของ substat เนี่ยเป็นอัตรา cri นะครับก็จะทำให้ปั้นตัวของท่านไรเดนได้ง่ายขึ้นนะครับแต่ยังไงก็ดีการใช้หอกสามดาวนะครับผมบอกเลยว่า damage drop ลงมาเยอะมากๆแน่นอนนะครับอย่าหวังเลยว่าท่านไรเดนของคุณจะแรงนะครับแค่ว่ามันปั้น stat ง่ายเฉยๆนะครับเอ่อถ้าผมแนะนำแนะนำว่าขยันตกปลาหน่อยละกันนะครับไหนๆเราสายฟรีแล้วก็ขยันหน่อยละกันเนาะนะครับให้เราสามารถทำหอก The Catch ได้นะครับ ซึ่งดีกับท่านไรเดนมากๆเลยนะครับผม มาดูในส่วนของ Artifact กันบ้างนะครับเนื่องจากท่านไรเดนเนี่ยเน้นใช้ค่าฟื้นฟูพลังงานแล้วก็เน้น damage จากสกิล ultimate เป็นหลักนะครับเซต Artifact ที่เหมาะสมที่สุดก็คงหนีไม่พ้นเซตสี่ Emblem นะครับเนื่องจากในส่วนของเซตสองอันนี้เนาะนะครับถ้าใส่เซตนี้สอง สองชิ้นเนี่ยจะเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพการฟื้นฟูพลังงานเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือได้ค่าฟื้นฟูพลังงานมาเพิ่มเติมดื้อๆเลย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็เซตสี่นะครับยังมีความสามารถในการเปลี่ยนนะครับตัวของ Energy Recharge นะครับให้เป็นความเสียหายท่าไม้ตายด้วยนะครับโดยจะเพิ่มได้สูงสุดถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งไอ้ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี้ยก็คือที่เอ่อ Energy Recharge สามร้อย นั่นเองนะครับ พูดง่ายๆว่ายิ่งมีตัว Energy Recharge มากแค่ไหน damage ของท่าไม้ตายก็จะยิ่งมากขึ้นเท่านั้นนะครับ เพราะงั้นเออได้ทั้ง Energy Recharge ในส่วนของเซตสองแล้วก็ได้ damage ท่าไม้ตายเพิ่มขึ้นด้วยในส่วนของเซตสี่นะครับสี่ Emblem ก็เลยดีที่สุดสำหรับท่านไรเดนนะครับ แต่หากใครนะครับที่ยังไม่ได้ฟาร์มเซตสี่ Emblem เนาะแล้วอยากจะใช้เซตเก่าๆไปก่อนนะครับ มีเซตไหนแนะนำไหมนะครับ ก็อาจจะแนะนำเป็นตัวของสี่ Thunder Shooter เนาะนะครับไอ้ส่วนของเซตสองเนี่ยอาจจะไม่ค่อยได้ใช้เนาะไอ้เพิ่มความเสียเอ่อความเพิ่มความต้านทานไฟฟ้าเพิ่มขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยอาจจะไม่ค่อยได้ใช้นะครับ แต่ว่าเซตสี่เนี่ยเห็นว่าตัวท่านไรเดนจะสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นนะครับ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์แก่ศัตรูที่ได้รับผลกระทบต่อธาตุไฟฟ้าเนาะซึ่งท่านท่านไรเดนเนี่ยเป็นเป็นตัวละครธาตุสายฟ้านะสามารถแปะตัวของธาตุไฟฟ้าได้ไม่ยากนะครับ เพราะงั้นก็ damage ก็จะเพิ่มขึ้นมาทื่อๆเลย สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็ถือว่าดีนะ ถือว่าทำได้เอ่อทำให้ท่านไรเดนแรงได้พอสมควรเหมือนกันในส่วนของ สี่ Thunder Shooter นะครับ หรือเซต Artifact อื่นๆที่แนะนำก็อาจจะเป็นในส่วนของ สอง Thunder Fury นะครับ แล้วก็ สอง Gladiator นะครับ ก็คือเนื่องของเนื่องจากว่าตัวของ Thunder Fury เนี่ยเป็นในเอ่อตัวที่เพิ่มในส่วนของโบนัสไฟฟ้าให้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ตัวเซต Gladiator เองก็มีการเพิ่มในส่วนของพลังโจมตีให้ถึง สิบแปดเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็พอจะใช้ถูไถถูไถไปก่อนได้นะครับ แต่ยังไงซะไอ้สองเซตนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวในส่วนของ Thunder Shooter สี่ อัน หรือว่า สอง Gladiator สอง Thunder Fury นะครับ สอง สองอันนี้ยังไงซะ damage ก็ยังน้อยกว่า สี่ Emblem นะครับ เพราะงั้นผมก็แนะนำว่าถ้าจะใส่ สอง เซตนี้นะครับ ให้แนะนำให้ใส่ไปก่อนในช่วงที่ไม่มี สี่ Emblem ใช้เนาะ ก็ฟาร์ม สี่ Emblem ไปเรื่อยๆนะครับ พอเราได้ สี่ Emblem ที่ต้องการแล้วเนี่ย ค่อยสลับจากไอ้สองเซตนี้ไปใช้ตัวของ สี่ Emblem ได้ครับ ทีนี้คำถามต่อมาคือแล้ว main stat เราควรจะปั้นไปทางไหนดีเนาะ อันนี้เป็นปัญหาที่ถกเถียงกันเยอะมากเลยนะครับ ว่าจะใส่นาฬิกาแล้วถ้วยเป็นอะไรดีนะครับ เนื่องจากว่าตัว Energy Recharge เปอร์เซ็นต์โจมตีนะครับ หรือว่าโบนัสไฟฟ้าเนี่ย ทั้งสาม stat เนี้ยเป็น stat ที่สำคัญสำหรับท่านโชกุนหมดเลยนะครับ แต่โดยสรุปแล้วนะครับ ผมขอสรุปง่ายๆว่ามันขึ้นอยู่กับว่าท่านโชกุนของเราเนี่ยขาด stat อะไรนะครับสำหรับสายฟรีที่ใส่หอก the catch นะครับเอ่อตัวหอก the catch เนี่ยมี substat เป็นค่าฟื้นฟูนะครับสูงอยู่แล้วเนาะแล้วก็ตัว passive ของท่านไรเดนเนี่ยก็จะเป็นการเปลี่ยนค่าฟื้นฟูพลังงานใช่ไหมครับให้ไปเป็นตัวของโบนัสไฟฟ้าด้วยใช่ไหมครับเพราะงั้นทำให้ stat ในส่วนของฟื้นฟูพลังงาน แล้วก็ stat ในส่วนของโบนัสไฟฟ้าเนี่ยเพียงพอแล้วนะครับก็การใส่ในส่วนของที่เป็นนาฬิกาเปอร์เซ็นต์โจมตี แล้วก็ถ้วยที่เป็นเปอร์เซ็นต์โจมตีเนี่ยจะให้ damage ที่ค่อนข้างสูงกว่านะครับ นี่อันนี้ตามนี้เลยเนาะก็คือผมจะใส่เป็นในส่วนของนาฬิกานะครับเป็นเปอร์เซ็นต์โจมตีนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวถ้วยเนี่ยผมก็ใส่เป็นเปอร์เซ็นต์โจมตีเช่นเดียวกันนะครับอย่างไรก็ดีครับเพื่อนๆนะครับอย่างที่เราทราบกันดีเนาะว่าเวลาเรา ฟาร์ม Artifact เนี่ยนะครับ sub เอ่อ sub stat นะครับหรือว่า stat รองข้างล่างเนี่ยนะครับก็เป็นจุดที่สำคัญไม่แพ้กับ main stat เลยนะครับเพราะงั้นผมเลยแนะนำอย่างนี้ครับว่าเวลาเพื่อนๆฟาร์มตัวของ Artifact เนี่ยให้คิดซะว่าเพื่อนๆกำลังหานาฬิกา อี อาร์ หรือว่านาฬิกาเปอร์เซ็นต์โจมตีก็ได้นะครับหาอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ แล้วก็ส่วนถ้วยเนี่ยก็หาเป็นถ้วยเปอร์เซ็นต์โจมตีหรือถ้วยโบนัสไฟฟ้าก็ได้นะครับหาอย่างใดอย่างหนึ่งเนาะแล้วก็ให้เพื่อนๆดูนะครับว่า sub stat อันไหนดีกว่าให้เพื่อนๆใส่อันนั้นครับนะครับเช่นสมมติว่า นาฬิกา อี อาร์ มี sub stat ที่ดีกว่านาฬิกาเปอร์เซ็นต์โจมตี เพื่อนๆก็ใส่นาฬิกา อี อาร์ ไปเลยนะครับไม่ต้องสนว่าเออผมจะบอกว่าเออเออถ้าไรเดนจะแรงเวลาใส่ตัวของนาฬิกาเปอร์เซ็นต์โจมตีมากกว่าเวลาที่เขาใส่หอก The Catch นะครับอันนี้ไม่เกี่ยวเลยนะครับ ก็ sub stat อันไหนดีกว่าใส่อันนั้นไปนะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยเพื่อนๆอาจจะได้ตัวท่านไรเดนที่ใส่หอก The Catch แล้วก็มีนาฬิกาเป็น อี อาร์ แล้วก็โทษโบนัสไฟฟ้าก็ได้นะครับอาจจะไม่เหมือนของผมเลยก็ได้นะครับแต่ว่าดันแรงกว่าของผมซะอีกนะครับเพราะงั้นก็ ดู sub stat ด้วยนะครับในส่วนของ Artifact นะครับและนั่นก็เป็นทั้งหมดของคลิป Raiden Artifact สายฟรีนะครับโดยสรุปผมแนะนำอย่างนี้ครับก็คือให้เพื่อนๆเนี่ยใส่อาวุธเป็น The Catch เนาะเป็น The Catch สี่ ดาวนะครับเอ่อเพราะว่าเป็นไอเทมสายฟรีที่ดีที่สุดแล้วนะครับส่วนใครที่มีตังค์ขึ้นมาหน่อยนะครับเอ่อสามารถเติม Battle Pass ได้นะครับไม่ได้มีปัญหาในเรื่องของการเติม Battle Pass มากนะครับอาจจะใช้เป็นหอก Battle Pass ไปก่อนนะครับก็จะได้ damage ที่ค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะครับในส่วนของ Set Artifact นะครับผมแนะนำให้ใส่เป็นตัวของถ้วยเปอร์เซ็นต์โจมตีเนาะแล้วก็ในส่วนของนาฬิกาก็เป็นเปอร์เซ็นต์โจมตีเช่นเดียวกันแต่อย่างที่ผมบอกไปเนาะว่า Sub Stat ก็มีผลเหมือนกันนะครับพยายาม balance sub stat ให้ดีๆนะครับไรเดนเนี่ยใช้ทั้งตัวของเปอร์เซ็นต์ฟื้นฟูนะครับใช้ในส่วนของอัตรา cri แล้วก็ส่วนของเอ่อ ความแรง cri แล้วก็เปอร์เซ็นต์โจมตีนะครับสาเอ่อทั้งสี่ sub stat เนี้ยนะครับมีความสำคัญกับท่านไรเดนหมดเลยนะครับก็ฟาร์มฟาร์มพวกนี้เก็บไว้ละกันนะครับสำหรับใครที่มีคำถามนะครับสามารถทิ้งไว้เอ่อคำคำถามไว้ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับเดี๋ยวถ้าผมมีเวลาว่างๆเดี๋ยวผมไปพยายามตอบนะครับทุกคนเลยนะครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ถ้าใครอยากจะไป enjoy กับ live stream ของผมนะผม stream อยู่ทาง Twitch ที วี นะครับผม ดับเบิลยู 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 ดอท ทวิช ดอท ที วี สแลช justinated นะครับผม stream ทุกวันนะเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีจนถึง ยี่สิบสองนาฬิกานะครับอย่าลืมแวะมา enjoy กันได้นะครับขอทิ้งท้ายเป็นไฮไลท์ gameplay ของท่านโชกุนแล้วกันนะครับไว้เจอกันทุกคนบ๊ายบายครับ